Entertainment Complex สถานบันเทิงครบวงจรกำลังกลายเป็นเรื่องบันเทิงในการเมืองและสังคมในปัจจุบันนี้ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าหลายหน่วยงานออกมาตั้งข้อสังเกตบางหน่วยงานเข้มแข็งมากในการที่คัดค้านเพราะต้องบอกว่า Entertainment Complex ตอนนี้เผชิญวิบากกรรมครบวงจรเลยฮะ
เป็นครบวงจรในรูปแบบของการ ตั้งคำถามในรูปแบบของการ ที่โยนลูกหินไปสู่รัฐบาลว่าตกลงได้พิจารณาถี่ถ้วนแล้วหรือไม่และเป็นบันเทิงว่าด้วยเรื่องของการแชร์อำนาจจากมหาดไทยครับ
ครับ โอ้โหนี่ถ้าเมื่อวานเราบอกแล้วนี่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยเป็นเกมการต่อรอง
ครับ
ในพรรคร่วมและแน่นอนการต่อรองถ้าสมผลประโยชน์มันก็ฉลุยแต่ถึงวันนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ในขั้นการต่อรองมาดูฮะ19 หน่วยงานมีทั้งหนุนและค้าน Entertainment Complex ฮะ
เห็นไหมล่ะ หินที่โยนเข้าไปใส่รัฐบาลเนี่ยหลากหลาย ก้อนหลากหลายรูปแบบนะเอามากฤษฎีกาก่อน
เอากฤษฎีกาก่อนพี่โอ
ถ้าเป็น man-made destination ที่สามารถเล่นกาสิโนได้ไม่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลครับ
เอานี่
นี่เรื่องหนึ่ง
หลักการนี่ถ้าดูของกฤษฎีกานี่คือผิดตั้งแต่หลักการ
โอ้โอ้
นะ นี่ใหญ่นี่ต้องไปกลับไปร่างใหม่ที่กฤษฎีการ่างต่อไป
มีการกำหนดให้ชัดว่าสิ่งใดเพราะแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันมีกฎหมายของมันอยู่แล้วถ้าจะดำเนินการก็ไปแก้ไขกฎหมายนั้นซะเลย
ครับ เช่นกฎหมายการพนันต่างๆ
ต่อมาผลการรายงานของกรรมาธิการเนี่ยมุ่งเน้นแก้ปัญหาพนันที่ผิดกฎหมายนะ
ไอ้นี่ใช่
แต่ร่างที่เสนอเนี่ยมันไม่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง
เพราะฉะนั้น1 2 3ที่บอกเนี่ย ข้อแนะนำ
ข้อแนะนำคือต้องปรับปรุงร่างกฎหมายพรบ Entertainment Complex เนี่ยให้ตรงกับวัตถุประสงค์ก่อนเสนอครม.นะ
เลยเป็นที่มาของการรับหลักการการประชุมครั้งก่อน3 ธันวาแล้วก็ให้กฤษฎีกาเนี่ยไปร่างมาใหม่แล้วกลับมาที่ครม.อีกรอบหนึ่งนี่คือ
เอานี่กฤษฎีกา
ต่อไปสภาพัฒน์บอกว่าต้องให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายกับคาสิโนอย่างเคร่งครัด
เอาหลังพิงเลยทีนี้
สภาพัฒน์เนี่ยห่วงเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายของไทยเลยกลัวนะเงินจากการพนันเป็นเงินโอนไม่ถูกคำนวณมาหมุนเศรษฐกิจ เพราะในนั้นก็บอกว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจเป็นแสนแสนล้านไง
เอาที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะเงินนอกระบบก็ต้องเอามานับนี่แต่ตั้งหลังพิงเลยเป็นแบบนี้
เอา ทำไมเขาไม่นับไอ้นี่สงสัยอยากให้สภาพัฒน์เคลียร์นะเงินจากพนันมันเป็นเงินหมุนๆไหมล่ะ
ใช่
มันไม่มี multiplier เหรอ
อันนี้คุณต้องไปถามเพื่อนคุณประธานสภาพัฒน์
ประธานเพื่อนผมไอ้ผมสงสัยว่าทำไมไอ้เงินพนันไม่เป็น multiplier
Multiplier ครับ
ไอ้นี่น่าสนใจนี่ ควรเน้นพัฒนาพื้นที่ทั้งหมดในบัญชีแนบท้ายบัญชีแนบท้ายเนี่ยไม่ได้เขียนคาสิโนไว้แต่มันมีข้อ10นี่บอกว่าอื่นๆแล้วแต่คณะกรรมการนโยบายนะ เป็นลำดับแรกหากรวมคาสิโนต้องเป็นพื้นที่ส่วนน้อยไอ้นี้ทางรัฐบาลบอกแล้วอยู่ประมาณ 5% ถึง
อยู่ 5-10% สบาย
วันผลกระทบด้านลบต่อสังคม
อันนี้แหละครับที่ตั้งคำถาม ว่าสังคมจะเป็นยังไง
ท่องเที่ยวบ้างพี่โอท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยว
กระทรวงท่องเที่ยวหนุนเต็มที่ไม่ขัดต่อร่างเพราะจะทำให้เกิดการท่องเที่ยวหนุนเสริม
นี่
และเกิดการเชื่อมโยงร้อยกันในภูมิภาคอาเซียนครับ กระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาหนุน
มาอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์นี้ภูมิใจไทยส่งเข้าประกวดไหม เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวและการลงทุน
นี่หนุน
นำธุรกิจใต้ดินขึ้นมาควบคุมด้วยกฎหมายบนดิน
สนับสนุน
สถานที่จะตั้งไม่ควรอยู่ใกล้สถานศึกษา
อันนี้คัดค้านซักไว้หน่อยหนึ่งเอ๊ะ
สักหน่อย โดยกรอบของอุดมศึกษา
โดยกรอบกระทรวง อุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์สนับสนุนครับแต่ให้คำนึงถึงสถานศึกษา
พัฒนาสังคมโดยนี้ ชาติไทยพัฒนาส่งเข้าประกวด
กังวลเกี่ยวกับการค้ามนุษย์และการค้าประเวณีนะท่าน
ครับ
กำหนดมาตรการป้องกันให้เคร่งครัดแปลว่าสนับสนุน
แต่ว่าตั้งข้อสังเกตไว้
ตั้งข้อสังเกตไว้
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ผู้กองธรรมนัสส่งเข้าประกวด
บอกว่ายังไง
พรรคอะไรไม่รู้
คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์
ก็นั่นแหละผู้กองธรรมนัสส่งเข้าประกวดช่วยก่อให้เกิดการลงทุนเป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การกำกับเพื่อให้เกิดธุรกิจสถานบันเทิงที่ได้มาตรฐานเพื่อรองรับการท่องเที่ยวจึงเป็นสิ่งสำคัญนี่สุดๆ
นี่ สุดหนุนเลยหนุนสุดเลย
คมนาคมล่ะ
ไม่ขัดเลยร่างสนับสนุนเกิน100เขาให้สนับสนุน100นี่200
นี่ คมนาคมนี้สุดๆเหมือนกันนะคือนอกจากไม่ขัดแล้วเนี่ยไม่มีคอมเมนต์เลยนะไม่ตั้งข้อสังเกตเลยไอ้นี่ใครส่งเข้าประกวด
เกินร้อยเกินร้อยเกินร้อยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
พี่ซันนี่ส่งเข้าประกวดไหม ดิจิตอล
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
โอ้โหไม่ขัดในร่าง
นี่
ไม่ขัดในร่างช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
หนุน
รัฐบาลสามารถนำการพนันที่ผิดกฎหมายมาจัดระเบียบ
ถูก
โอ้โหนี่ควรนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากำกับดูแลอันนี้ใช้ได้นะ คัดกรองบุคคลต้องห้ามตามกฎหมายกำหนดโอ้ใครที่มีคนต้องห้ามที่เข้าใจแบบพวกเทาๆอ่ะ
ก็ เอา DES สนับสนุนและเป็น backup ครับ
อ้าวกระทรวงพาณิชย์ล่ะพี่โอ
นี่ ไม่ขัดต่อร่างกฎหมายเลยมีแต่จะช่วยส่งเสริมการค้า
พี่ชัยแดงนะ
และช่วยให้เศรษฐกิจขยายตัวครับเพราะฉะนั้น3 4 5ของท่านทำได้แน่นอน
เอามาถึงนี้แล้วที่ทุกคนรอคอยครับ
มหาดไทยครับ
มหาดไทยฮะภูมิใจไทยส่งเข้าประกวดนี่
ว่าจังได
ในหลักการไม่ขัดครับ แต่สาระสำคัญเอ้านี่สงสัยนะคือหลักการไม่ขัดแต่สาระสำคัญนี่ขัด
แต่ช้าแต่บอกว่าแต่อะไร
จะกระทบต่อ ภารกิจกระทรวงมหาดไทยก็คือว่าพ
มา
รบพนันไง
พูดง่ายๆกระทรวงมหาดไทยไม่ขัดต่อแต่
อำนาจเลย
ขัดกับผมอ่ะขัดกับกระทรวงอ่ะขัดกับกระทรวงมหาดไทยอ่ะ
กระทบ เพราะอำนาจหลายอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ Entertainment Complex เช่นเรื่องการใบอนุญาตเรื่องการพนันต่างๆอาจพิจารณาให้รัฐมนตรีมหาดไทยทำหน้าที่รักษาการร่วม คือในร่างที่กระทรวงคลังเสนอเนี่ยนายกเป็นผู้รักษาการพรบฉบับนี้ข้อเสนอขอเอี่ยว ให้รัฐมนตรีมหาดไทยร่วมนายกด้วย
ครับ
โอ้โหนี่ข้อเสนอที่ปฏิเสธได้ไหม
เป็นข้อเสนอที่ ไม่ควรปฏิเสธแต่ควรพิจารณาครับ
ควรพิจารณาให้มีกระบวนการขับเคลื่อนร่วมกัน
ระหว่างคณะกรรมการ
คือ มหาดไทย
Entertainment Complex กับกระทรวงมหาดไทยครับ
โอ้นี่คือเอา
แปลความง่ายๆข้าขอเอี่ยวเชิงอำนาจในการบริหารจัดการและการออกใบอนุญาตครับ
โอ้โหนี่ให้ชัดเจนคือกระทรวงมหาดไทยนี้ท่าทีชัดเจนครับขอแชร์อำนาจ
นี่ นั่นมหาดไทยคราวนี้
กระทรวง หน่วยงานที่11ล่ะ
มาดูยุติธรรมครับ
นี่ยุติธรรมนี่
มีข้อสังเกตเพิ่มเติมเข้าไปดังนี้ 1. การเดินทางเข้าประเทศของคนต่างด้าวจะเข้ามามากขึ้นและนำมาซึ่งปัญหาอาชญากรรมเนี่ยมองในมิติกระบวนการทำงาน ควรกำหนดว่าเด็กอายุไม่เกิน 20 ปีไม่ครอบคลุมช่วงวัยของการศึกษาไม่ให้เข้า
อ๋อ
ควรแสดงความเห็นให้เห็นถึงความคุ้มค่าและความเชื่อมั่นต่อสังคมแปลความง่ายๆ
ครับ
ติเพื่อก่อ
และประชาชาติเนี่ยก็บอกแล้วฐานที่มั่นของการเมืองเขาเนี่ยอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
และเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซึ่งดูเหมือนว่าจะพูดกันในวงรัฐบาลแล้วว่าขอสงวนตอนที่เข้าสภาสสอาจต้องงดออกเสียงหรือเปล่า
สงวนคำ ใช่
รอดูท่าทีประชาชาติฮะ
เอาคราวนี้มาดูกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงานภูมิใจไทยส่งเข้าประกวด
บอกว่า
จะก่อให้เกิดการจ้างงานทั้งช่วงก่อสร้างและหลังเปิดให้บริการมองเชิงแรงงานอันนี้ดีมาก
มองตามภารกิจ
ตามภารกิจ
เพราะแชร์อำนาจมหาดไทยก็ทำแล้ว กระทรวงวัฒนธรรมครับ มีข้อสังเกตต่อผลกระทบทางศาสนาควรจัดตั้งในสถานที่ ห่างจากสถานที่สำคัญทางศาสนาและเขตชุมชนเอาละสิ
อันนี้ธรรมดามาก
นี่ธรรมดามากเอากระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเพื่อไทยส่งเข้าประกวดเนี่ย
ครับ
การควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่นี่ควรควบคุม
ควรควบคุม
โอ้โหนี่Entertainment Complex เขาเน้นนี้เป็นหลักนะ
เอาละคราวนี้กพ.สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนมองในมิติองค์กรแล้วนะการจัดตั้งหน่วยงานของรัฐที่เป็นนิติบุคคลควรคำนึงถึงความเหมาะสม อำนาจหน้าที่ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นี่ต่อมาควรกำหนดรูปแบบของหน่วยงาน ควรบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานด้วยอันนี้มองในมิติของ การทำงานครับ
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ
กพร.ครับ
การได้มาซึ่งคณะกรรมการบริหารควรกำหนดให้มีการสรรหา เอาละสิสรรหา
สรรหาเลขาธิการ
โอ้ในนั้นไม่ได้บอกนะว่าสรรหานะแต่นี้แนะนำสรรหาเลย
แนะนำสรรหาเลย
ควรระบุอำนาจหน้าที่ของสำนักงานกำกับให้สามารถดำเนินการได้อย่างหลากหลายเหรอโอ้โห
อันนี้
การขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจควรสอดคล้องกับพรบ2548
นั่นคือกพล.กำลังบอกเรื่องหนึ่งถ้าท้วงติงอย่างนี้นะการขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจต้องมีการอนุมัติโดยมหาดไทยนะ
นะ
ถ้า2485นั่นคือพรบพนันนะ
อันนี้ 2548
2548ต่อมา
BOI
BOI
ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ครับ
กระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการในประเทศควรพิจารณากลไกการกำกับสถานบันเทิงครบวงจรอย่างรอบคอบ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเน้นเรื่องของระมัดระวังกำกับนะ
ใช่
18 สำนักงานงบประมาณอันนี้น่าสนใจ
สำนักงบบอกว่า
เห็นควรให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการตามกฎหมายอันนี้กว้างมาก ควรกำหนดมาตรการป้องกันและผลกระทบในมิติต่างๆอันนี้น่าสนใจ สร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าถึงเป็นวงกว้างอันนี้เข้าใจคือการสื่อสารสำคัญมาก
สำนักงบประมาณรับได้ทุกเรื่องขออย่างเดียวทำความเข้าใจกับสังคมให้ได้นี่แปลความง่ายๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สตช.พี่โอ โอ้โหนี่ ผบ.ตายเป็นไง
ผบ.ตายแล้วก็ประธานกตล.นายกอิงว่ายังไง
นายกอิงว่าไงเนี่ยโครงสร้างคณะกรรมการนโยบายมีผบ.ตร.เป็นกรรมการ มีไหมนั้นมีนี่
ควรมีผบ.ตร.เข้าไปเกี่ยว
ไม่มี รู้สึกในร่างนั้นมีด้วยนะ
มี
มีด้วยนะคณะกรรมการ
บริหาร
บริหารมีผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองเป็นกรรมการ
พูดง่ายๆขอส่งคนของตัวเองเข้าไปเป็นส่วนร่วมในพรบนี้
ไอ้นี่ ขอเสนอให้มีผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เป็นผู้ดูแลความปลอดภัยร่วมเป็นกรรมการด้วยอ๋อคือเพิ่มกรรมการในส่วนตำรวจ
3 คน ตำรวจนี่ก็เจ๋งพอคราวนี้มาดูไอ้พรบ Entertainment Complex
ที่เขาบอก
ที่ยกร่างแล้วก็บอกว่ากำลังบันเทิงอ่ะเดิมทีนะพี่วี ร่างพรบเนี่ยถูกยกร่างอยู่ที่กระทรวงการคลัง เพราะมันเกี่ยวพันกับเรื่องเงินรายได้ภาษี
เรื่องภาษีรายได้
แต่จะให้กระทรวงการคลังกำกับดูแลและรักษาการตามกฎหมายไม่มีใครยอมครับ
แน่นอนเขาบอกว่า
สุดท้ายก็ต้องโยกไปให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามกฎหมาย
คือแน่นอนครับวิบากกรรมของ Entertainment Complex เขาบอกว่าถ้าจะให้พิจารณาเนี่ยให้เจาะลงไปเนี่ย หน่วยงานหรือว่ากระทรวงที่คัดค้าน และก็ต่อรองมากที่สุดต้องบอกว่ามหาดไทยและก็ถ้าดูจากเอกสารข้อเสนอของมหาดไทยนี้ชัดเจนครับขอมีส่วนร่วมครับ
นี่ เรื่อง สาระสำคัญประกอบเรื่องพิจารณา จัดเข้าวาระเมื่อวันที่ 13 มกราคม
ใช่
เรื่องร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเลื่อนเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงนามโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนี
มีหลายข้อที่นั่นแต่ที่น่าข้อสังเกตและเกี่ยวโยงกันซึ่งเราพูดก่อนอันนี้นะ
่
อนุญาตเล่นการพนันได้ในบัญชีขอเท่านั้น
บัญชีขอเท่านั้น
กำลังพิจารณาเสนอปรับปรุง กฎ และระเบียบการกำหนดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ไง จำได้ไหมฮะออนไลน์ถูกกฎหมาย
พูดง่ายๆคุณอย่าเอาออนไลน์เข้าไปอยู่ในสถานบันเทิงครบวงจรเป็นหน้าที่ของผม
ที่คือควบคู่ไปยกระดับอันนี้จากใต้ดินขึ้นบนดินเหมือนกันนะโอ้โหนี่ถามว่ายื่นข้อเสนอไหม
นี่ ครับ
ถ้าคุณจะมี Entertainment Complex ช่วยปรับปรุงกฎระเบียบนี้ด้วย
มีเป้าหมายเพื่ออะไรพี่วีเพื่อแก้ไข
เพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายนำเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินนี่
เห็นไหมล่ะ
โอ้โหนี่
นี่หลักการเหตุผลครบ
โอ้ข้อนี้น่าสนใจคุณมี Entertainment Complex เราขอเสนอให้พนันออนไลน์ใต้ดินขึ้นบนดิน
พี่วีถาเป็นแบบนี้นะผมไม่ลงธุรกิจกาสิโนครับ
โอ้โห้นี่ ครับ
ผมจะมา ขอ กระทรวงมหาดไทยทำการพนันออนไลน์ให้อยู่ในระบบบนดินดีกว่า
ผลสุดท้ายแล้วเนื้อหาของ Entertainment Complex สถานบันเทิงครบวงจรนั้นจะออกมาอย่างไรในภาวะการที่ตอนนี้มีหลายหน่วยงานตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ